Giant Figure กว่า 50 ตัวด้วยกันนะครับ ที่อยู่ภายในงานเรียกว่าเป็นการรวมตัวครั้งยิ่งใหญ่นะครับผมที่หา พบชมได้ยากมากๆ ให้ถ่ายรูปเก็บเอาไว้นะครับผมแต่ขออนุญาตถ่ายรูปได้นะฮะเพราะว่าน้องจริงขยับแขนขยับขาได้แต่ไม่นิยมให้ขี่คอนะครับ บางคนพยายามขี่คอหรือถอดส่วนประกอบน้องอยากจะประกอบเองอันนี้ไม่ได้นะแต่ถ่ายรูปได้นะครับมาสนุกสนานพร้อมกัน บอกว่าไม่ต้องพักนี่เอาละน้องๆครับ ถามก่อนเด็กๆน้องๆหนูๆที่อยู่ตรงนี้ อยากเห็นนะเมื่อกี้มีน้องๆมาร้องเพลงกันเต้นใช่ไหมอยากเห็นพี่อเล็กซ์กับพี่หมีเต้นไหมฮะ อยากเห็นไหมฮะ อยากถามเด็กๆก่อนถามเด็กๆก่อนนี่ซาวเสียงแป๊บหนึ่งนี่ สวัสดีครับเราอยากเห็นพี่อเล็กซ์กับพี่หมีเต้นไหมฮะอยากเห็นไหมลูก อยากเห็นไหมอยากเห็นหรือไม่อยากเห็นครับ เป็นคนที่แสดงความคิดเห็นในใจนะครับผมจะเป็นคนคุณแม่ก็อนุญาตน้องอ๋อเป็นเด็กเรียบร้อยเชื่อฟังคุณแม่คุณแม่อนุญาตให้พูดได้ใช่ไหมครับตอบได้นะอันนี้ชื่อเด็กหญิงชื่อเล่น เอลซ่าเสกน้ำแข็งได้ประมาณนี้ป่ะเอลซ่าโอเคเอาน้ำแข็งมาไหมวันนี้ ไม่มีวันนี้เอลซ่าเต้นเอลซ่าปกติเขาเต้นไหมฮะ <laughs> เอลซ่าเต้นเป็นเปล่าเอลซ่าเต้นเป็นเปล่าเขินได้ไหม ได้อยู่อีกหนึ่งคนมาแล้วนี่ อยากเต้นกับพี่หมีเหรอมาพี่หมีระวังน้องน้องน้อยของผมด้วยนะเอาละเอาละฝั่งนี้พร้อมไหม dance กันนะ โอ้พี่หมีมาใกล้ๆจำพี่หมีได้ใช่ไหมพี่หมีจำเราได้เอาละในช่วงเวลานี้เดี๋ยวเราจะมาสนุกกับขวัญใจเด็กๆกันดีกว่า คุณพ่อคุณแม่พาน้องมาเต้นได้นะฮะทุกครั้งทุกรอบเนี่ยเด็กมาเต้นกับพี่หมีกับพี่อลิสได้สนุกสนานมากแล้วก็เพลงสนุกด้วย เรา3คนรวมผมด้วย4คนพร้อมไหมฮะ พร้อมนะฮะน้องๆหนูด้านหน้าพร้อมไหมคะ พร้อมไหมชื่ออะไรนะชื่ออะไรครับ สตาร์ สตาร์นะครับชื่อแปลว่าดวงดาวน้องสาวพี่ชื่ออินเตอร์แบบนี้เลยแต่ชื่อดาวพี่จะกลับไปเรียกเขาเป็นสตาร์เหมือนกันสตาร์พร้อมอยู่ในนี้